สวัสดีครับกับผมนายพีรภัทร ตระกุลจันทร์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามจากโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีนนทบุรีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านทำนองเสนาะ สามัคคีเภทคำฉันท์ครับ พวกราชมันโดยพละโบยมิใช่เบา สุดหัตถแห่งเขา ขณะหวดสิพึงกลัว บงเนื้อก็เนื้อเต้น พิษเส้น สรีรัว ทั่วร่างและทั้งตัว ก็ระริกระริวไว้ และหลัง ละลามโลหิตาโอเลอะหลังไป เพ่งผาดอนาจใจ ระกะร้อยพอรอยไว้ เนื่องนับอเนกแนวระยะแถวตลอดลายเขียนครบสยบกาย ศิราพับพระกับคา